ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนอยู่กับรายการวิจัยเกมนะครับ ก็ผู้ดำเนินรายการก็คือผมเองนะครับ ชื่อว่าเบนซ์นะฮะผม อ่ะเราเล่นเราเล่นนะครับ มาทุกคนนะ วันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนมารู้จักกับระบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นระบบ อัพเลเวล นะครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะได้มาวิจัยอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งข้อมูลก็จากการหาข้อมูลมาจากหลาย ๆ แห่งนะครับ ซึ่งได้คำตอบมาว่า มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ <laughs> ใช้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการคำนวณนั่นเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ จะแบ่งออกเป็นสอง part ซึ่ง part แรกก็คืออธิบายการใช้งานก่อน แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการคำนวณ นะครับทรัพยากรต่างๆ ในการที่จะมาใช้กับระบบนี้นะครับ มันจะแบ่งแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ถามว่าทำไมต้องแบ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะรู้แค่วิธีการใช้งานก็พอนะครับ แต่บางคนอยากจะรู้แบบลึกเลยว่ามันอะไรยังไงคำนวณยังไงก็ ดูต่อจนจบได้เลยนะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะ อันนี้คือหน้า อัพตัวละครนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นหน้า อ่าเรียกว่าคลังแล้วกัน ผมเรียกว่าคลังนะครับไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่กินพวกดารุมะกับตัวระดับ N นะครับ ซึ่งกินไปแล้วเนี่ยมันจะไปเก็บเลเวลไว้เต็มสูงสุดที่ สามสิบ ล้านก็คือ สามสิบ เอ็ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถามว่ากินไปเพื่ออะไรนะครับ กินไปเพื่อจะมาใช้กับระบบนี้นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ย มันจะสามารถอัพดาว อัพดาวยังไงก็คือสมมุตินะ ผมเนี่ยตอนนี้ผมเอาลุงดุกมานะ นะครับ นี่คือลุงดุกนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ skill อะไรไม่ได้อัพแค่ปลุกพลังไว้เฉยๆนะครับ อ่า ผมต้องการจะอัพให้ถึงหกดาวเร็วๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งกดทีละดาวทีละดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มากดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อยากให้อัพถึงหกดาวก็ผมมาเพิ่มดาวตรงนี้เลย เพิ่มปึ๊บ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 นะครับ ต้องการหกดาวเรียบร้อยนะครับเลเวลนะครับ ฝั่งขวามือเลเวลเอาถึงเท่าไหร่ สามสิบห้าหรือสี่สิบ ถ้าเต็มเลยก็กดเต็มไปเลยสี่สิบนะครับ อ่า ส่วนในข้างล่างเนี่ย เป็นพวก rank นะครับ ก็คือเราต้องการจะใช้ตัวละครแบบไหนเป็นวัตถุดิบบ้าง นะครับ ผมแนะนำว่าติ๊กตัว R ออกนะครับ ติ๊กตัว R ออกสำหรับคนแรกๆเลเวลแรกๆนะครับ ที่เพิ่งเล่นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะเอาตัว R เข้าไปด้วยก็แล้วแต่นะครับ แต่เลือกดีๆนะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนอยากจะเก็บเอาไว้ก็ไปล็อกตัวละครเอาไว้ด้วย ถ้าไม่ล็อกมันจะเอามา ใช้ด้วยนะครับ ระวังด้วยนะสำหรับตัว R บางตัวก็มีประโยชน์นะครับ อ่า แต่ผมแนะนำว่าเป็นตัว N กับตัวพวกเกรดดารุมะดีกว่า นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้เลย นะครับ เพื่อให้มันคำนวณ นี่นะครับ มันจะคำนวณวัตถุดิบทั้งหมดที่จะใช้ในการอัพจนถึงหกดาวนะครับ เนี่ยคำนวณตั้งแต่เรามีห้าดาวกี่ตัว มีหนึ่งตัวก็เอามาหนึ่งตัว มีสี่ดาวกี่ตัวก็เอามาเท่านั้น นะครับ แล้วเลเวลเลเวลอะไรสักอย่างอะนะครับ ทุกตัวนะครับเลเวลเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่ มันจะทำการอัพทุกตัวจนเต็มจนวัตถุดิบครบนะครับ จนได้ห้าดาวทั้งหมดกี่ตัวห้าตัว เพื่อทำขึ้นหกดาว เท่ากับปกติเลยนะครับ แต่ข้อดีของระบบนี้ กับแบบอัพแบบปกติ มันต่างกันตรงที่ว่าบางครั้งเวลาที่เราใช้ดารุมะไปอัพตัวละครเนี่ย มันมี อี เอ็กซ์ พี เกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปอยู่กับตัวละครนะครับ แต่ว่าระบบนี้มันจะ ใช้ อี เอ็กซ์ พี มาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ คำนวณให้เป๊ะๆเลย นะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ไอ้ส่วนเกินที่เราเคยอัพแล้วส่วนเกินไปอ่ะ จากที่เราเอาไปใช้อะไรไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าไปเก็บอยู่ในคลัง เอาไปอัพตัวอื่นได้ต่อ นะครับ นี่คือข้อแตกต่าง แล้วก็เร็วด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมที่เป็นรูปแมว อันนี้คือห้าล้านเก้าคือ อี เอ็กซ์ พี ที่เราต้องการในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรามีทรัพยากรทรัพยากรส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ที่เหลือก็ขาดแค่อีกห้าล้านเก้า อี เอ็กซ์ พี เอามาเติมตัวอื่นๆเนี่ย อันนี้คือทรัพยากรทั้งหมดนะ ตัวขาวสามดาวสองดาวเนี่ยนะครับ นี่เลยนะ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วไอ้ตัวพวกนี้มีเท่าไหร่อะไรยังไง มันก็จะมาคำนวณให้นะครับ อ่า เห็นปะตัว N ก็เอามาใช้เป็นวัตถุดิบนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนนิดนึงว่ามันคำนวณอะไรยังไงบ้างนะครับ มาดูตรงนี้ เห็นไหม จากห้าดาวไปหกดาวเนี่ยต้องใช้ห้าดาวเท่านี้ จากสี่ดาวขึ้นมาสามดาวขึ้นมาสี่ดาวสองดาวขึ้นมาสามดาวนะครับ เห็นปะมันจะมีทุกการคำนวณให้หมดเลยนะครับ เห็นปะ การจะขึ้นเนี่ย เห็นปะนะครับ เป็นเวลสามสิบเนี่ย มันจะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เห็นป่ะ แล้วก็ อันนี้สี่ดาวขึ้นมาห้าดาวใช่ไหม แล้วสี่ดาวเรากดดูได้ จากสี่ดาวต้องการสามดาวแบบนี้ เห็นป่ะ ยี่สิบ เห็นป่ะ เนี่ยคือมันมีขั้นตอนทั้งหมดเหมือนเราอัพปกติเลย เพียงแต่ว่าระบบมันทำให้เองทั้งหมด เพียงแต่เราแค่มีทรัพยากรให้มันเท่านั้นเองนะครับ ต่างกันแค่นั้นเอง นะฮะ ซึ่ง อ่ะ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า ออกก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าผมจะไม่อัพลุงดุกนะ อันนี้ผมแค่คำนวณให้ดูนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ ตัวที่ผมจะทำนะครับก็คือ น้อง
氷雪が溶けてしまうその時まで
อันดนนะฮะเออ น้องอันดนนะครับ
そばにいるから。
อยากเล่นมานานแล้วนะครับ ทำน้องเลย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องไปกิน อี พี ก่อน ซึ่งอันนี้ผมแอบทำเอาไว้แล้วนะ เรื่องระบบเนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ก็คือ เลือกดาวนะครับ เลือกเลเวลนะครับ ว่าอยากจะเลเวลเท่าไหร่ หรือว่าบางคนนะ สามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะนะครับ คือสมมุติว่าเนี่ยสมมุติตัว N ตัวเนี้ย ตัวกบตัวเนี้ยเลเวลแปดนะครับ ตัวกบเลเวลแปดนะครับ อยากจะทำให้มันเลเวลยี่สิบ ก็ใช้ระบบนี้ได้นะครับ อ่า เข้ามานะครับ มี อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ อัพแต่เลเวลก็ได้ ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะกดแค่ด้านขวา กดขึ้นให้สุด อัพแค่เลเวลนะครับ แล้วกดโปรโมท แค่นั้นเองนะครับ มันก็เอาเลเวลให้เลย นะฮะ ไม่จำเป็นต้องอัพดาวก็ได้ ดาวก็ปล่อยไว้เฉยๆนะครับ ด้านซ้ายคือดาว ด้านขวาคือเลเวลนะครับ อัพแต่เลเวลก็ได้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ มา
氷雪が溶けてしまうその時まで
มาดูกันหน่อยนะครับ ถ้าเราจะอัพ ตอนนี้ผมทำน้องไว้แค่สี่ดาว
そばにいるから。
นะครับ ไว้สี่ดาวแล้ว เพราะงั้นเนี่ย การที่จะขึ้นต่อต่อต่อเนี่ย ทรัพยากรมันต้องน้อยลงถูกปะ เพราะว่าเราทำมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ มา มาดูต่อ ผมนะครับ ต้องไปอัพ ต้องไปให้ไอ้ตัวเนี้ย กินก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยคือคลัง ตัวนี้ก็คือคลัง อี เอ็กซ์ พี ของเราที่จะมาใช้กับ ระบบนี้นะครับ เพราะงั้น การที่จะใช้ระบบนี้เราจะต้องใช้เงินเห็นไหมข้างล่างคือใช้เงินกับใช้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ทรัพยากรก็คือเป็นตัวละครที่เราจะต้องใช้อัพนะฮะ เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดมีสามอย่างนะครับ คือ อี เอ็กซ์ พี มีตัง แล้วก็มีไอ้พวกตัวละครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ก่อนอื่นเลยขอไปกินก่อน พวกนี้นะครับ ขอไปกินพวกนี้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำทุกคนก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ผมคำนวณมาให้ทุกทุกคนดูนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมจะเปรียบเทียบนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีสอง part นะครับ ว่าอันนี้คือ part เปรียบเทียบ ว่าเราควรจะฟาร์มดารุมะฟ้าให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ดีถึงจะกินนะครับ ผมก็เลยทำการฟาร์มทุกเลเวลมาให้ทุกคนเปรียบเทียบกันเลยแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าแบบไหน ที่ทุกคนต้องการนะครับ แบบไหนที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่า ตัวมันหายไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ ตืบตืบตืบสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ เห็นปะคือผมทำเปรียบเทียบมาทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาเปรียบเทียบด้วย คือตอนเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยของผมเนี่ย มะ ฟ้าเนี่ยผมทำถึงเวลสิบห้าใช่ไหม ซึ่งทำถึงเวลยี่สิบทุกตัวเนี่ย มันก็ขี้เกียจเกินไป แต่จะเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ ระหว่างทำแบบเลเวลตันนะครับ ก็คือเลเวลยี่สิบผมทำมาแล้วนะครับ จนถึงกับเลเวลสิบห้าเนี่ยต่างกันแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันทำแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็มีดารุมะแดงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดารุมะแดงเนี่ยทำถึงเลเวลเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่านะครับ เราเอาไว้ทำอะไรได้ได้บ้างถึงจะคุ้มค่า นะครับ ซึ่ง อืม ในมุมมองของผมนะครับ อ่าผมคิดว่าดารุมะแดงเนี่ยทำถึงแค่เลเวลสี่ก็พอแล้วนะครับจากที่เขาประเมินกันนะประมาณเลเวลสี่เลเวลห้าเนี่ยกำลังดีนะครับเกินได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เต็มที่อ่ะเลเวลเจ็ดนะครับเผื่อเกินมาเลเวลเจ็ดอย่างเงี้ย แล้วเอาดูแล้วเอาดารุมะแดงเนี่ยไปให้ดารุมะฟ้ากินต่อนะครับ เพื่อให้มันขึ้นเวลเร็วๆโดยที่ไม่ต้องฟาร์มอันนี้คือประหยัดเวลานะ นะครับแล้วก็เอาไปให้ตัวเสือเมื่อกี้กินเอาไปให้คลังเราเก็บไว้ นะครับเอาแดงให้ฟ้ากินเอาแดงเวลสี่ถึงเวลเจ็ดแล้วกันนะครับให้ม้าฟ้ากินแล้วก็เอาม้าฟ้า เวลต่ำสุดสิบสามนะครับ แล้วก็สูงสุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือตันเลยก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบเอาไปให้ คลังกินนะครับเก็บเอาไว้นะครับเพื่อไปใช้ระบบอัพเลเวล นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีเงื่อนไขหนึ่งนะครับ อ่า พวกดารุมะนะครับถ้าเราเอาดารุมะดารุมะฟ้าไปกินพวกตัวระดับ N ธรรมดานะครับจะได้ ม้าขาว เลเวลเจ็ดถ้าเอาดารุมะ ฟ้าเวลหนึ่งนะ ไปกินตัว N เวลหนึ่งจะได้ม้าขาว เวลเจ็ด ถ้าเอาม้าฟ้าไปกิน เวลหนึ่งไปกินม้าแดงเวลหนึ่ง จะได้ม้าขาวเวลแปดแปลว่าไอ้ดารุมะแดงเนี่ยมี อี พี มากกว่าม้าขาว นะครับต่อไปก็คือ จะเป็นการเทียบนะครับเทียบระหว่างม้าฟ้ากับม้าแดงเลเวลหนึ่งเท่ากัน อี พี ห่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมขอเลือกไว้หนึ่งตัวก่อนแล้วกันเนาะ อ่าตัวไหนดีตัว ตัวนี้แล้วกันนะตัวนี้แล้วกันนะครับง่ายๆดีกดโปรโมทนะครับ ไปที่กินตัวละคร นะครับ โอเคมันในนี่ไว้ไหมเนี่ย มาเปรียบเทียบกันก่อนเลยว่าดารุมะเนี่ยมันห่างกันแค่ไหนนะครับม้าแดงนะครับเลเวลหนึ่งนะครับจะได้ อี พี บวกมา หกพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ ม้าฟ้าเวลหนึ่งนะครับจะได้มา เก้าหมื่นหกพัน ทุกคน เก้าหมื่นหกพัน กับ หกพันสี่ร้อย นะครับ ห่างกัน เก้าหมื่น นะครับเลเวลหนึ่งเท่ากัน ทุกคนก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับว่าต่างกันแค่ไหนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการจะเอาดารุมะไปอัพเลเวลเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าอะไรสำคัญกว่ากันนะครับเพราะงั้นเนี่ยแปลว่าไงแปลว่าม้าแดงเป็นแค่เชื้อเพลิงของม้าฟ้าเท่านั้น นะครับในมุมมองเนาะ อ่ะต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เปรียบเทียบกันนะครับเออโอ้โหคิดชื่อตั้งนานนะครับมาเปรียบเทียบกันนะฮะ ว่าดารุมะ ดารุมะอันไหนเนี่ย ที่มันให้ อี พี เยอะนะครับที่มันให้ อี พี เยอะเลเวลไหนนะครับมาเริ่มที่ดารุมะฟ้าก่อนเลยนะครับอันนี้คือตัวที่ผมล็อกเอาไว้นะเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบ มันใจนี่กันนะครับ เผยเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลสาม เวลสี่ เวลห้า เวลหกนะครับ เลเวลเจ็ด เลเวลแปดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลเวลสิบ อ่าผมขอปลดล็อกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ้าวสิบสี่หาย เลเวลสิบสี่ของผมอยู่สักไกลเลยนะครับ สิบสี่ สิบห้าเดี๋ยวค่อยหาจากตรงนี้ก็ได้ โอเคอันนี้เป็นม้าฟ้านะ ม้าฟ้ามาครับ มาดูกันนะฮะ เริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย นะครับเริ่มแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวดารุมะมันแบบ มันซ้อนกันเยอะมากเลย เลเวลหนึ่งอุ๊ย โอเค เลเวลหนึ่งนะครับให้ อี พี เก้าหมื่นหกพัน ใช่ไหม เลเวลสอง แสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่งจาก เก้าหมื่นหกพัน ขึ้นมาแสนหนึ่งเป็นประมาณเท่าไหร่บวกมา แปดพัน เนาะ เวลสองมาเวลสามจาก จากหนึ่งแสนเท่าไหร่นะหนึ่งแสนสี่พันนะครับกลายเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกันเนาะ จากเท่าไหร่นะ สี่สองกลายเป็น หนึ่งหมื่นสอง แปดพัน อีกแล้วเวลสี่เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ทุกคนเลเวลละ แปดพัน นะครับ เลเวลละ แปดพัน อ่า อ่ะลองเลเวลห้าสิ แสนสองใช่ไหมแสนสองเจ็ด เลเวลหก แสนสามห้า ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้เนาะพอๆกันแหละนะครับเพราะว่าเลเวลอาจจะห่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็มีผล นะฮะ ผมจะการันตีสักประมาณ แต่ละเลเวลนะครับดารุมะฟ้าแต่ละเลเวล มี อี พี ห่างกันประมาณ แปดถึงเก้าพัน แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเลเวลสูงๆจะมีค่าเท่ากันอยู่หรือเปล่านะครับจะเปรียบเทียบระหว่างเลเวลสิบสี่กับสิบห้าแล้วกันเนาะสิบสี่ แสนเก้าหกนะครับแสนเก้าเจ็ดแล้วกันเนาะ สิบห้า สองแสนสี่ แสนเก้าเจ็ดบวกอีกสามพันเป็นสองแสน สามพัน บวกกับอีกสี่พันหกเป็นประมาณเจ็ดพัน เห็นปะมันน้อยกว่าแล้วมันเริ่มน้อยลงแล้วเห็นปะแปลว่าไงนะครับเดี๋ยวลองเทียบระหว่างสิบสามกับสิบสองเลยสิ สิบสอง หนึ่งแปดหนึ่งนะครับกับ หนึ่งแปดเก้า ประมาณ แปดพัน เนาะ เออประมาณ แปดพัน แปลว่าไงครับระหว่างเลเวลสิบ สิบสามลงไปเนี่ย อี พี มันห่างกันประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะประมาณนี้แต่ว่าเลเวลสิบสี่ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเห็นปะมันจะเริ่มเหลือ เจ็ดพัน กว่าๆมันจะเริ่มน้อยลงนะครับถามว่าเก็บได้มากกว่านี้ไหมก็ได้นะครับแล้วแต่ใครอยากจะฟาร์มให้แบบ แล้วมันเป็นเลเวลที่แบบที่ได้คุ้มได้เยอะแล้วก็ฟาร์มเร็วนะครับฟาร์มแป๊บเดียวก็ถึงเลเวลนี้แหละ นะครับแต่ความคุ้มค่าคือมันก็เสียลูกนี้ไปเหมือนกันนะครับเพราะว่า อี พี ของดารุมะฟ้าเนี่ยมันได้เยอะกว่าลูกอื่นนะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาให้คุ้มค่าจริงๆก็คือฟาร์มให้ตันเลยแล้วก็มากินทีเดียว นะครับเพื่อเก็บเอาไว้แต่ว่าถ้าหากถามถึงจุดคุ้มค่าและความเร็วเนี่ย ก็คือประมาณเลเวลสิบสามเนี่ยจะจุดคุ้มค่าที่สุดแต่ถ้าเกิดเอา เอาให้แบบ คุ้มจริงๆก็คือเอาให้เวลตันๆเลยก็ได้นะ หรือเกือบตันไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเอาตัวอื่นอย่างเงี้ยมาให้ตัวเนี้ยมันเก็บไว้เนี่ย นะครับเลเวลหนึ่งเนี่ย สี่พัน นะครับหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เออ สี่พัน เลยนะแล้ว แล้วไอ้ลูกเนี้ย ไอ้ลูกเนี้ย หกพัน นะครับดูลูกนี้ดิ เก้าหมื่น นะครับ เป็นไงห่างกันไหมห่างนะครับเพราะงั้นเนี่ยดารุมะฟ้าเป็นอะไรที่น่าจะเก็บเลเวลได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันได้ อี พี เยอะที่สุดแล้วเพราะงั้นถ้าเราจะเก็บผมแนะนำว่า เก็บเวลให้ตันแล้วก็มากินทีเดียวจะได้คุ้ม นะครับเพราะงั้นวันนี้นะครับ ที่ผมเก็บมาทั้งหมดนะมาฟ้าหนึ่งร้อยลูก นะครับโดยประมาณหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลูกพอดีนะที่เวลสิบสามนะครับแล้วก็อีกยี่สิบลูกผมก็เอามาทำให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ อ่ะผมจะเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ แค่นี้นะครับ แค่เอาไว้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันประมาณนี้นะแล้วที่เหลือผมจะเก็บเอาไว้ใช้เองบ้างนะครับไปฟาร์มต่อให้มันตันแล้วค่อยมากิน นะฮะสำหรับวันนี้ กินไปนะครับกินไป เท่าไหร่แล้ว สามจุดห้า ล้านนะครับยังไม่พอเพราะมันต้องใช้เท่าไหร่ ห้าจุดเก้า ป่ะ หกล้านโอเคพอละ อ่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไปไปอัพไอ้นี่ต่อ
氷雪が溶けてしまうその時まで
อัพน้องต่อนะฮะตอนนี้
そばにいるから。
เรามี อี พี เยอะแล้วนะ นะครับมี หกจุดห้า ล้านแต่ว่าที่เราต้องการคือเท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บไม่เอาตัว R เอาเลเวลเต็มนะครับ อ๋อน้องสี่ดาวนะครับตอนนี้เราขาดแค่ แปดหมื่น เองทุกคน <laughs> นิดเดียวนะครับไหนดูวัตถุดิบหน่อยมีห้าดาวมีสี่ดาวเห็นไหม อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้โหไม่อยากจะเลื่อนดูเลยว่าต้องใช้อะไรแปลว่าเราต้องใช้ตัว N เนี่ยเยอะมาก
世界
นะครับเพราะงั้นเนี่ยหาตัว N เอาไว้เผื่อไว้ด้วยนะ
なの
เผื่อไว้นะครับ กดนะครับ ใช้เงินนะครับใช้เงินทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ด อูถามว่าเยอะไหมก็ ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราต้องใช้แบบเงินอัพนู่นอัพนี่อีกเนาะแล้วก็ อี พี อีกเท่าไหร่ สี่ล้านเก้านะครับ สี่ล้านเก้าอ่ะอันนี้คือตัวเต็มเลยนะครับมา อัพปึ๊บหกดาวไหม
今度はどんな物語？
ปิ้งเรียบร้อยนะครับเวลสี่สิบ เรียบร้อย
世界
ได้หกดาวแล้วทุกคนง่ายๆโดยไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์ม
なの。
นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยได้น้องหกดาวแล้ว เป็นไงเฉียบปะ อ่านี่นะครับจุดคุ้มค่า ง่ายๆเลยระบบใหม่นะฮะ ก็ใครจะลองก็ไปลองนะแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปฟาร์มพวกนี้ ให้มันตันนะครับ ฟาร์มให้ตันตันแล้วค่อยมากินนะครับไม่ต้องรีบนะครับเหลืออีกหนึ่งหนึ่งล้านห้าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มไปปล่อยนู่นปล่อยนี่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยมาทำต่อ นะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ทุกคนได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็ แต่เท่าที่ผมไอ้นี่มาก็โหผมนั่งฟาร์มสองชั่วโมงเต็มเลยนะไอ้สิบสามเนี่ยดารุมะฟ้าเนี่ยร้อยลูกเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งคำนวณนู่นนี่นั่นมาเยอะมากนะครับหวังว่าจะคุ้มค่าสำหรับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบถ้าอะไรก็อย่าลืมเอาไปแชร์เอาไปแนะนำ คนที่คุณรักผู้เล่นใหม่ด้วยนะนะครับเผื่อว่าเขาอยากจะ ใช้นะครับเผื่อจะได้ใช้เป็นนะครับมันจะง่ายต่อชีวิตเขามากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปละไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ